สวัสดีครับคุณผู้ชม ครัวลุงเจิดเช้านี้จะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับ ยำไข่มดแดงครับผม อันนี้ผมได้ไข่มดแดงมาประมาณนี้นะครับ มาดูของที่เราเตรียมนะครับผม ก็จะมีอัน มีมะนาวสักสองลูกนะครับ แล้วก็หอมแดง ใบผักชี ผักชีฝรั่งครับ ต้นหอมผักชี อันนี้หอมแดงอัน พริกแดงนะครับ เราจะใส่อันใบสะระแหน่ไปด้วยนะครับ หอมดอนนะครับ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีพริกป่นนะครับผม พริกป่น ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลานะครับผม จะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็นข้าวคั่วครับผม อ่าครับตอนนี้เราจะเอาอันเอาผักเอาอย่างนี้ไปซอยก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรกนี้เราเอาหอมแดงมาซอยก่อนครับ จะใส่หอมแดง อันนี้เป็นของอันตะไคร้นะครับผม ใส่ตะไคร้ไปสักสองหัวนะครับ อันนี้เป็นต้นหอมและผักชีนะครับ เราหั่นซอยเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมายำที่หลังนะครับ สะระแหน่ครับผม หอมด้วน ผักชีฝรั่งครับ หั่นซอยไว้ครับ เอามะนาวมา มาหั่นซอยครับ สักสองแกนสองลูก เอาพริกขี้หนูแดงมาหั่นซอยไว้ครับ เราจะใส่ไปตัวนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะยำแล้วครับผม เอาพริกป่น มาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่อัน น้ำปลาไปสองช้อนโต๊ะนะครับ เราจะยำแบบอีสานนะครับ เอาผงนัว เอาใส่สักครึ่งช้อนชานะครับผม ตามชอบนะครับ เอาใส่น้ำปลาร้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ เอาข้าวคั่วใส่หนึ่งช้อนครับผม ขั้นตอนนี้เขาจะเอา เอามะนาวมาบีบครับผม บีบสักประมาณสี่กีบพอแล้วครับผม เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ มันจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะครับผม อ่า เอาคนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ลองชิมน้ำยำนะครับผม ชิมรสชาติดู เมื่ออร่อยแล้วก็เอานี่มาลงครับผม เอาหอมแดงที่เราซอยนะครับ หอมแดงซอย พริกขี้หนูแดง มาลงเลยครับผม ใส่ตะไคร้ซอยครับผม เอาอันผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมผักชีมาลงเลยครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เมื่อคนเข้าที่แล้ว เราจะเอาพระเอกของเรามาลงแล้วครับผม นั่นก็คือไข่มดแดงครับผม เอามาลงยำเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูนี้แซ่บแน่นอนครับผม จะเป็นกับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับ เมื่อเข้าคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็เอาอันใบสะระแหน่มาลงครับผม เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คลุกเคล้าได้ที่แล้ว ก็ต้องชิมก่อนนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ รสชาติอร่อยได้ที่แล้ว ก็ตักใส่จานได้แล้วครับ พร้อมรับประทานได้แล้ว ยำไข่มดแดง เป็นสูตรของสไตล์ทาง ภาคอีสานนะครับผม อ้าว มาดูหน้าตายำไข่มดแดงเราพอจะน่าทานไหมครับ สีสันใช้ได้เลยครับผม สดๆครับวันนี้ เราจะทานกับ ผักสดนะครับผม ผักสดพวกแตงกวามะเขือเทศใบผักชีครับ แล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อ้าวมาครับผมมาทานข้าวกันเช้านี้ ยำไข่มดแดง หน้านี้มดแดงออกเยอะมากเลยครับผมลองมาทำดูนะครับตามขั้นตอนที่ผมทำลงไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครัวลุงเจิดด้วยนะครับผม กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำลงไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม